สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ ยามเย็นของวันที่ ห้า เดือนตุลาคมอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็เป็นฤดูกาลที่เรารอคอยกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมมาในคอนเทนต์ในเรื่องของการต้นไม้ในเข่งนะครับ ดูได้จากที่ไหนบ้างนะครับ ผลงาน ก็ หลายๆท่านน่าจะได้ดูได้เห็นคลิปผม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำขวัดนะครับ เอาไปดู ดกแค่ไหนนะครับกับหนึ่งปี นะครับ สำหรับส้มกำขวัดต้นนี้นะครับปลูกใส่กระถางเหมือนกัน ดกไม่มีที่ไว้กิ่งแทบหักนะครับ ดกมาก นะครับ นะครับทุก กิ่งเนี่ย เป็นสิบสิบลูกนะครับแล้วลูกใหญ่นะครับกำขวัดอร่อยมาก นะครับนี่ อ่า อาจจะเป็นส้มลูกเล็กใครๆก็อาจจะคิดว่าเป็นคล้ายๆส้มจี๊ดปลูกง่าย อ่ะไปดู ส้ม เขียวหวาน ในเข่ง ได้กินลูกไปแล้วนะครับสองลูก แต่รอบนี้ ปล่อย เด็ดลูกออกทีแรกก็ขึ้นมาเยอะมาก เนี่ยนะครับ ออกมาแล้วเยอะมาก ลูก เนี่ยลูกใหญ่ก็มีผมก็จะไว้ไว้เยอะกว่าเดิม นะ ไว้เยอะกว่ารอบที่แล้วแต่ว่าก็ไม่กิ่งละ กิ่งละกิ่งละลูกอ่ะพูดง่ายๆไม่เอาเยอะนะครับไว้เยอะกว่าเดิมเมื่อก่อนเนี่ยต้นหนึ่งเอาไว้แค่สองสามลูก นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเอาไว้สักสิบลูก นะเพราะว่าทรงต้นเขาเริ่มโต ขึ้นเยอะแล้วนะ อ่ะนี่ ผลงานต่อไปเป็นมะม่วงนะครับ ที่จะพาทุกท่านมาดู วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆเลยผมใช้ตะเข่ง เก่าที่มัน หมดสภาพแล้วนะครับก็เอามาเย็บนิดนึง ก็เหมือนเดิมนะครับ หลายท่านอาจจะ ไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมให้ ขออนุญาต ขออนุญาตไอ้นี่นิดนึง ขยับ กล้องให้ดูนิดนึงนะครับ หลายท่านไม่ได้เห็นคลิปที่แล้วผม อาจจะบอกว่า มันปลูกได้ด้วยเหรือมะม่วงนะครับ ก็ สามารถนะครับ สามารถปลูกได้เช่นกัน อ่า อ่าผมจะเจาะให้ดูเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ผมใช้ตาข่าย ลงรองก้น นี่ นะครับ ทำไมผมต้องใช้ตาข่ายคือเวลาที่ผมเอาลงดิน ผมก็จะยกตาข่ายนี้ออกมานะครับตุ้มก็จะไม่แตก ง่ายๆ นะครับ จับประเด็นง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรซับซ้อน ครับ อันดับที่สองนะครับ อุ้ย ผม อันนี้มันมาจากไหนไม่รู้ไม่ทราบนะครับผม พอดีเขาทิ้ง ผมก็เลย เอามาทดลองวางดูมันแข็งแรงดีก็เลย กะว่าจะมาลองนะครับ อันที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นขยะของเสียเนี่ย ผมจะใส่ ข้างใน เพราะว่า ผมไม่ต้องการให้ดินมันเยอะมากเกินไปแล้วก็มันหนัก เวลายกนะครับ เนี่ยปิดฝานะครับ แนะนำให้ปิดฝาให้ดีๆ เพราะว่าดินจะได้ไม่เข้าจะได้ไม่แน่นไม่หนักมาก นะครับ นะ ยัดลงไปเลยนะครับ อันดับต่อมาก็ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็น เนี่ยผมมาใส่ละ ต้นอันนี้ผม อ่าขยับออกมานิดหนึ่งเนาะ อ่า ต้นมะม่วงเนี่ย ต้นมะม่วงอันนี้เป็นพันธุ์ งาช้างแดง ผมสั่งพันธุ์มา จากที่นครสวรรค์นะครับ ผมก็ ลงเลย ตั้งให้ ตรงนะครับ เราดูสังเกตดูว่า ผมจะไม่ได้กลบลึกนะ ครับ ผมจะไม่ได้กลบลึก กะว่ายกไปไหนมาไหนติดลูกแล้วเอาไปโชว์งานได้นะ ส่วนดินนะครับ ผมใช้ดิน <laughs> ที่โป่งๆหน่อยเป็นดินเดิมที่ผมปลูกกัญชา ไม่ไม่ชอบไม่เอาดินเหนียวมากเพราะว่าเดี๋ยว นี่ ตอนนี้ ต้นกัญชายังคาอยู่เลย <laughs> นะครับ ต้นนี้ เป็นดูผู้นะครับ ดีนี่เลยคุณผู้ชมเสียดาย เสียดายดินนะครับดิน เอาโป่งๆหน่อยเบาๆถ้าดินเหนียวก็ แน่นไปไม่ดีนะครับรากเดินไม่ดี ผมเสียดายเดี๋ยวผม เก็บถุงไปใช้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้อาจจะ ดูเร็วๆนะครับตามสไตล์ผมแต่ว่า ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ ไม่ไม่ทิ้งของนะครับ อะไรก็กลับมารีไซเคิลใหม่ จะใช้ดินร่วนด้วยก็ได้นะครับ แต่ผม ใช้ดินปลูกเดิม ที่ปลูกกัญชานี่นะครับ ปลูกดีใส่ด้านล่างจะได้ไม่หนัก รากกัญชายังติดอยู่เลยนะครับ นี่ นี่เลย อ่าแค่นี้ ก็ไม่หนักมากนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยหมัก ผมใส่ข้างหน้าแล้วก็ถึงจะกลบดินอีกทีนึง ปุ๋ยหมักสูตรผักงามนะครับ เดี๋ยวยุบผมก็เติมใหม่ เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยุบผมก็จะเติมใหม่ เห็นไหม ปุ๊บ จะสังเกตได้ว่าจะอยู่บนนะครับ อยู่บนบน น้ำหนักนี่ ไม่หนักครับยก สบายเพราะว่า เราไม่เอา ดินร่วนพูดง่ายๆนะครับ ไม่เอาดินเหนียว เอาโป่งๆหน่อย บางคนใช้ใช้ พวกขี้เลื่อยพวก ขุยมะพร้าวอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมไม่ได้มี ตรงนั้นนะครับก็ ใช้ ปุ๋ยหมักใช้ดินเดิม นะครับมาปลูก เปียกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมพอดีช่วงนี้ฝนตก ไม่ทราบว่า ทางบ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะครับ แจ้งข่าวกันได้นะครับ เป็นห่วงเป็นใยกันพี่น้องเกษตรกร นะครับ เนี่ยผมเสร็จละ นะ ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งผมก็จะหาไม้มานะครับปักเป็นสามมุมค้ำขึ้นนี้ เพราะเดี๋ยวเวลาลมพัดมาเขาจะโยก นะครับ เขาจะไม่ตรงมันจะมีปัญหา แต่รับรองว่า ปลูกแล้วนะครับ ประมาณ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะ ลองไว้สักลูกหนึ่งให้คุณผู้ชมดูจะได้ไหม ในฤดูกาลนี้ ปลูกแล้วติดลูกเลยอ่ะ คุณผู้ชมว่าผมทำได้ไหม นะครับปลูกตอนนี้แล้วรอให้ติดลูกเดือนเมษา ตอนนี้เดือนตุลา นะ เรามารอดูติดตามชมกันดูว่า ไอ้สิ่งที่ผมพูดมันจะจริง เหมือนที่ส้มที่ผมปลูกไหมนะครับเพราะว่า ผมจะ ให้พี่น้องได้เห็น ตามกันนะครับตามตามกันก็คือเห็นเคสก็เนี่ยดูสังเกตนะครับตรงนี้แหละครับ ต้นประมาณนี้แหละครับ ว่ามันจะโอเคไหมมันจะได้ผลไหมนะครับมีปัญหาไหม มีโรคแมลงหรือเจริญเติบโตดีหรือเปล่านี่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็รอติดตามรอรับชมกันได้นะครับคุณผู้ชม นี่แหละครับทำง่ายๆ วัสดุปลูกก็ง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากมากนะครับ เอาวัสดุเหลือใช้มาใช้ นะครับ ใส่ปุ๋ยได้อีกนะครับ ต้นเขา ค่อนข้างแข็งแรงไม่มีปัญหาแล้วนะครับ อ่ะ ผมเสร็จแล้ว นะครับสำหรับคลิปที่ปลูกมะม่วงในกระถาง นะครับรอติดตามรับชมด้วยช่วงนี้ฝนตกบ่อยดูแลสุขภาพนะครับน้ำท่วมใครน้ำท่วมก็ขอให้น้ำลดเร็วๆนะครับเดี๋ยวหน้าหนาวจะเจอคลิปกันบ่อยๆ วันนี้ผมก็ ด้วยภารกิจหน้าที่การงานก็ยุ่งพอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกท่าน สวัสดีครับ